กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขณะที่ผมนะฮะกำลังไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับ ออกมาเลยจะได้อบ ออกไปเลยไม่ตรวจงานแล้วจะได้อบเลย เร็ว โอเค ขณะที่ผมกำลังไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะฝนกำลังตกเลยนะแต่ว่าผมเพิ่งเริ่มตกนะตอนนี้ จะบอกว่ารถที่อยู่ด้านหลังของผมเนี่ยก็คือรถ ไม่ใช่รถใหม่ป้ายแดงนะครับแต่ว่าเป็นรถที่ ได้รับการทำสีมาก่อนเล็กน้อยแล้วก็ทำการเคลือบแก้วนะครับในสเต็ป Mega Ceramic Pro ครับไม่ตรวจงานแล้วเข้าไปเลยครับเข้าไปเลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวล้อเนี่ยได้ไปทำเขาเรียกว่าอะไรไปทำสีล้อมาใหม่ไปกลึงล้อใหม่ที่พรมนิมิตหลายๆคนจะรู้ ข้อดีนะครับของน้ำยาเคลือบแก้วของเราเนี่ยเราไม่ค่อยกลัวเรื่องของ ฝนเท่าไหร่ เพราะว่าเราสามารถนะฮะเช็ดเก็บได้ในขณะที่เขายังไม่เซ็ตตัวอย่างตอนนี้เรียกว่าเข้าไปเลยนะฮะไม่ตรวจงานแล้วเพราะว่าตอนแรกว่าจะตรวจงานโชว์หน่อยแต่ตอนนี้ผมอยู่กลางฝนเลยนะอยู่ดีฝนก็ตกขึ้นมากำลังจะโชว์งานซะหน่อยนะครับกับ BM 520นะฮะซีรีส์นี้นะครับนี่ตัวใหม่นะนี่เป็นโฉมปกติว่าแต่ว่าไม่ใช่ตัว minor change นะครับไม่ใช่ตัว minor change ไฟหน้าจะปกติตัวนี้มันเป็นสีเทานะฮะหลังจากที่ทำการเคลือบแก้วเสร็จโค้ดแรกนะครับกับ Mega Ceramic Pro นะฮะตอนนี้ผมอยู่กลางฝนเลยนะเห็นไหม อยู่ดีฝนก็ตกขึ้นมานะจะพามาดูงานซะหน่อยนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขอเก็บงานก่อนเลย เช็ดอีกรอบนึงแล้วจะได้ นั่น นะครับจะได้อบอินฟราเรดกันไม่เป็นไรเช็ดเลยเช็ดเลยรีบเช็ดเลยครับเพราะว่าฝนก็ออกมาจากฟ้าครับแล้วก็เก็บงานถือว่าเก็บงานมาในตัวเลยนะครับ โอเคเลยทีเดียวนะครับ โอเคสำหรับตอนนี้นะเดี๋ยวขอเก็บงานต่อก่อนนะครับสำหรับคันนี้จะบอกว่าเดี๋ยวหลังจากที่เราเคลือบแก้วเสร็จแล้ว2รอบนะครับสามารถจอดในโชว์รูมได้เลยตอนนี้ขออบรอบแรกกันก่อนนะครับเดี๋ยวพามาดูกันนิดนึงนะ นี่นะฮะ ที่ขยะยังไม่ได้เซ็ตตัวนะน้ำก็เริ่มกลมแล้วนะครับน้ำเริ่มกลมแล้วน้ำเริ่มสวยงามมากขึ้นแล้วก็ล้อที่เราไปทำมานะก่อนหน้านี้จะมีรอยรอบวงนะฮะทุกวงเลยนะครับตอนนี้ก็เสร็จสิ้นและสวยงามทุกวงล้อก็สามารถเคลือบได้ด้วยนะครับหลังจากที่เราไปทำมาเนี่ยดูล้อแล้วก่อนอันนี้เราไปทำที่พรมนิมิตมานะฮะ ก็เป็น ร้านซ่อมแม็กนะครับอันดับหนึ่งดีกว่าใช้คำว่าอันดับหนึ่งเลยต้นๆเลยใครไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับคนที่ซ่อมแม็กนะ เป็นอู่เป็นอะไรเงี้ยไปซ่อมที่นี่จบทุกคันนะจบทุกแม็กนะครับแม้กระทั่งแม็กที่แบบว่าไม่คาดคิดว่าจะซ่อมได้นะฮะก็สามารถซ่อมได้นี่ครับ เรื่องแม็กบ้านๆเนี่ยสบายอยู่แล้วนะแม็กเดิมติดรถเนี่ย นะครับ อันนี้ก็ อยู่ขั้นตอนการจะอบอินฟราเรดนะครับแต่เมื่อสักครู่นี้ฝนตกขึ้นมาก่อนเราก็รีบเอาเข้าห้องเลยนะครับจะได้อบกันห้องนี้ห้องนี้มันมีอุณหภูมิที่ดีกว่านะครับเช็ดตรงนี้หน่อยหนึ่งตรงนี้มีค่าน้ำยา เห็นไหม นั่นแหละ พอดีเลย นะครับ เป็นไงครับเงาไหมสะใจไหมนี่ เดี๋ยวเรา เช็ดน้ำเสร็จก็สามารถอบอินฟราเรดได้ต่อเลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกระบวนการนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะฮะ ที่ทำงานต่อก่อน สวัสดีครับ